ข้อ 42 เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นขณะที่มีการหายใจเข้า กอไก่ กล้ามเนื้อกระบังลมหดตัว ขอไข่ กล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัว คอควาย กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงคลายตัว งองู ปริมาณช่องอกลดลง เขาถามถูกไหมว่าเหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้นขณะที่มีการหายใจเข้าเนาะ เราก็ต้องดูก่อนว่าในขณะที่มีการหายใจเนี่ยกล้ามเนื้อแต่ละส่วนของร่างกายเราทำงานอะไรบ้าง การหายใจไม่ว่าจะเป็นการหายใจเข้าหรือออกเนี่ย การหายใจเข้าเป็นการหายใจโดยที่เราใช้พลังงานถูกไหม ก็คือเป็นการขยายของ เป็นการดึงตัวของกล้ามเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อกระบังลม กล้ามเนื้อบริเวณส่วนของทรวงอก แต่เมื่อไรก็ตามที่เป็นการหายใจออกจะเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นแรง elastic recoil ก็คือแรงยืดหยุ่นย้อนกลับให้ อยู่กลับมาอยู่ในสภาพเดิมก็จะเป็นการที่ไม่ใช้พลังงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นทีนี้น้องดู น้องก็ต้องรู้ความสัมพันธ์ก่อนว่า เฮ้ย ในการที่มันหายใจเข้าเกิดอะไรขึ้นบ้าง หายใจเข้าถูกไหม ในขณะที่เราหายใจเข้าเกิดอะไรขึ้น การที่เราจะหายใจเข้าได้จากเดิม ตัวปอดของเราก็ต้องขยายก่อนถูกไหม การที่มันตัวปอดขยายเดิมตอนแรกก็ต้องปริมาตรน้อยไปยังปริมาตรที่มากขึ้น การที่จะมีปริมาตรน้อยไปยังปริมาตรที่มากขึ้น ก่อนที่เราจะหายใจเข้าความดันก็ต้อง ต่ำถูกไหม พอหายใจเข้ามามากความดันก็ต้องสูงขึ้น ส่วนข้างล่างนี้คือส่วนของกระบังลม การที่เราจะหายใจเข้าน้องนึกภาพตอนแรกอยู่แค่นี้ถูกไหมมันก็ต้องขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ การขยายก็คือมีทั้งการขยายไปทางด้านหน้ากับขยายในส่วนของลงล่างถูกไหม การขยายในทางด้านหน้าถูกควบคุมโดยกล้ามเนื้อบริเวณผนังทรวงอกถูกไหม ส่วนการดึงลงด้านล่างเกิดจากตัวของ กระบังลมนั่นเอง กระบังลมทำอะไร กระบังลมก็มีการหดตัวแล้วดึงลงมาถูกไหม อันนี้ก็คือหน้าที่ของมัน เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่า อ๋อ ไอการหายใจเข้าอะนะ มันก็ต้องทำให้เกิด chest expansion ปอดขยายถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวกล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่างซี่โครงก็ต้องดึงขึ้น ส่วน ไดอะแฟรมหรือว่าตัวกล้ามเนื้อเนี่ยก็ต้องหดตัวลงถูกไหม หดตัวเพื่อดึงลงเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการหายใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะหายใจเข้าเกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งกล้ามเนื้อกระบังลมหดตัวถูกเปล่า ถูกป่ะ เพราะการหดตัวคือการหดตัวแล้วดึงลงเพื่อเพิ่มปริมาตรในการหายใจนั่นเอง ส่วนข้อขอไข่กล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัว อันนี้ผิดเพราะว่ากล้ามเนื้อกระบังลมจะคลายตัวเมื่อ หายใจออก ส่วนคอควายบอกว่ากล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงคลายตัว อันนี้ผิดถูกไหมต้องหดตัวเพื่อดึงเชสหรือว่าเพื่อดึงอกของเราให้ขยายใหญ่ขึ้นนั่นเอง ส่วนปริมาตรช่องอกลดลง ปริมาตรช่องอกก็ต้องเพิ่มขึ้นถูกไหม เพราะเราหายใจเอาอากาศเข้าไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่มีการหายใจเข้าก็ต้องตอบข้อกอไก่นั่นเองก็คือกล้ามเนื้อกระบังลมหดตัว สรุปอีกหนึ่งครั้งนะในการหายใจเข้าและการหายใจออกเกิดอะไรขึ้นบ้าง การหายใจเข้าลองนึกภาพการที่อากาศจะเข้ามาข้างในปอดได้แสดงว่าก็ต้องดันจากความดันสูงมาดันความดันต่ำ เดิมความดันต่ำ พอหายใจเข้ามา ปริมาตรก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกไหม โดยที่มีการยกตัวของด้านหน้าโดยอาศัยกล้ามเนื้อบริเวณทรวงอกก็คือยกหดตัวแล้วดึงขึ้น กับกล้ามเนื้อกระบังลมหดตัวแล้วดึงลงเพื่อเป็นการขยายปริมาตร อันนี้คือการสิ่งที่เกิดขึ้นตอนหายใจเข้า แต่หายใจออกเกิดอะไรขึ้นด้วยแรง elastic recoil ก็คือแรงยืดหยุ่นดึงกลับทำให้อากาศไปยังด้านนอกก็คือความดันสูงไปยังความดันต่ำ ปริมาตรสูงไปยังปริมาตรที่ลดลงถูกไหม ก็จะงานบีบหดตัวของปอดทำให้อากาศภายในปอดลดลง กระบังลมคลายตัวดันขึ้น ตัวเชสก็คือตัวบริเวณหน้าอกเนี่ยคลายตัวแล้วก็ยุบลงมาถูกไหม อันนี้ก็คือเกิดขึ้นในการหายใจออก เพราะฉะนั้นเมื่อน้องรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในกระบวนการหายใจออก อะไรเกิดขึ้นในกระบวนการหายใจเข้า น้องก็จะตอบข้อนี้ได้นั่นเองว่ากระบังลมนั่นเองที่หดตัวเวลาหายใจเข้าและมีส่วนสำคัญที่สุดในการหายใจนั่นเองนะ ตอบข้อกอไก่นะคะ